ไปเก้าอี้แดงครับ ในวันที่มีลมแปลกๆนะครับ
ไม่ได้นะ
ลมเนี่ยมันมาชนบ้าน แล้วมันก็ขึ้นไปข้างบน ตรงนี้ไม่มีลมเลย
ต่อไม่ได้
แต่เลยไปแถวๆนู้นน่ะจะมีลม เพราะฉะนั้นใครบินสนามประสงค์จนแก่กล้าสามารถถือว่าเป็นเซียนแล้วนะครับ เพราะว่าลมมันจะโดนบ้าน แล้วตรงนี้ไม่มีลม แต่ตรงนู้นน่ะมีลม มันก็เลยต้องให้ใช้ความสามารถพลิกแพลงไปเรื่อยๆนะครับ มันมีน้อยครั้งครับที่ลมจะมาทิศเหนือกับทิศใต้ตรงๆสนามนะครับ ช่วงนี้วันที่เท่าไหร่ตอง 29 สิงหา2568 มันมี ช่วงเปลี่ยนถ่ายของหน้าฝนกับหน้าหนาว มันก็เลยอย่างเงี้ยลมจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่เดี๋ยวนี้จะมีน้องแม็กนะครับ ขึ้นไป test ลมก่อน ลมแรงแล้วมันไม่ค่อยไปเลยเห็นไหม ไปเก้าอี้แดงครับ
ตำราสอนว่า นิ่งสยบเคลื่อนไหว รอเพื่อเดินหน้า คือเคล็ดลับแห่งชัยชนะ
The things we used to do and used to be.
I could be the one to make you feel that way. I could be the one to set you free. We could be heroes. Is it just
ไม่ได้น่ากลัวเลย
มีป่ะ
ลงแบบนี้น่ากลัวมันอยู่ท่านก็เสยบ้านนะพี่
ลมตาลมมันเจอบ้านที่มันเหินเลยเมื่อกี้
เห็นปะล่ะมันคำนวณยากเลย ลองลงตามยาวนี่แหละผมก็ลงตามยาว
เก้าอี้แดงครับอันนี้ไปเก้าอี้แดงมา
I could be the one to make you feel that way.